สวัสดี FC ของผมทุกท่านในช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันแรกนะครับของสัปดาห์ที่แสนจะพิเศษ เพราะว่าเป็นช่วงต้นของการเปลี่ยนศักราชใหม่นะครับพุทธศักราช 2567 นะครับ ซึ่ง FC จะได้เจอสิ่งที่ดีๆนะครับ มีแต่โชคดีร่ำรวยเงินทองและมั่งคั่งมั่งมีมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงนี้เศรษฐกิจของเราประเทศของเราดีขึ้นนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสำคัญหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ FC คุ้นเคยกันดีมากนะครับ หลายท่านเคยจับจ่ายใช้สอยกันบ่อยๆ และจับอยู่บ่อยๆนะครับ แต่เหรียญนี้คือเหรียญซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ครับผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ ส่วนของพระบรมรูปนั้นยกตัวขึ้นนะครับเสมอคำว่าภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นพระนามของพระองค์ท่าน รัชกาลที่ 9 ลำดับรัชกาลนะครับ และก็ขอบด้านบนเป็นเหลี่ยมบางๆ เล็กน้อย พอผมพลิกไปให้ชมตรงขอบ มีฟันเฟืองถี่มากๆ และระบายด้วยสีน้ำตาลหรือสีเลือดหมูนะครับ พอผมพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนี้เป็นโฟกัสสำคัญมากๆ เพราะนะครับประทับรูปนะครับ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระอุโบสถหินอ่อนแห่งเดียวในประเทศไทย และจารึกข้อความประเทศไทย พศ 2543 5 บาท เหรียญ 5 บาทปี 2543 นี้เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ หลายร้อยล้านเหรียญแต่ก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความคมชัดนะครับ มีพิมพ์ทรงของเหรียญชัดเจน และเหรียญนี้นะครับด้วยพระบารมีปกเกล้านะครับปกกระหม่อมทั่วทั้งแผ่นดินไทยของเรานะครับ จึงถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสำคัญ และก็เป็นหนึ่งในเหรียญรายการนิยม ผมซูมให้ชมใกล้ๆ FC เห็นแล้ว ผมคงไม่ต้องอธิบายว่างดงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมนะครับรู้สึกดีใจมากๆที่น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับนะครับรายการเหรียญสะสมในหลวงรัชกาลที่ 9 มากขึ้น และก็หันมาสะสมพระเครื่องและวัตถุมงคลทุกอย่างทำให้นะครับน้องๆได้ช่วยกันขยายงานด้านของพระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นรวมถึงประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรา ให้ยืนยงคู่กับสถาบันหลัก3สถาบันนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเชิดชูนะครับเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่าน ด้วยความตั้งใจและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทำต่อแผ่นดินไทยนะครับ FC ทุกท่านน้อมจิตน้อมใจนะครับ อันเป็นกุศลเพื่อน้อมถวายแด่พระองค์ท่านนะครับ ขอบคุณ FC ของผมทุกท่านนะครับ การ take review take share take subscribe ทุกครั้ง ล้วนแต่ทำให้ FC ประสบความสำเร็จ เพราะ FC ส่งความสำเร็จมาที่ผม ผมส่งต่อความสำเร็จความสุขสมหวังร่ำรวยนะครับในสิ่งที่ตั้งใจไว้กับ FC ทุกท่านก็จะทำให้ FC ของผมได้รับสิ่งที่ดีๆเหมือนกัน ผมเชื่อมั่นในพลังและกฎแรงดึงดูด ซึ่งใช้เรื่องของ vibrations นะครับ vibration คือการดึงดูดในสิ่งที่ดี ผมเชื่อมั่นแน่เหลือเกินโดยไม่มีข้อสงสัยว่าสิ่งที่ดีย่อมดึงดูดสิ่งที่ดี FC ผมทุกท่านเป็นคนดี และก็คิดถึงแต่เรื่องดีๆ ขอให้ FC ทุกท่านสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวคลิปวิดีโอสั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยกดแชร์กดติดตามนะครับ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรา 13,800 กว่าท่านแล้วเนี่ยจะเข้า 13,400 ท่านขออภัยครับ 13,800 กว่าท่านจะเข้า 14,000 ท่านแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นเพราะ FC ของผมทุกท่านนี่แหละครับ ช่วยกัน take Subscribe take review take share วิดีโอ ความสำเร็จสมหวังทุกอย่างเป็นของ FC นะครับ ขอ FC ทุกท่านของผมจงโชคดีร่ำรวยเงินทอง รับศักราชใหม่แล้วอะไรที่เป็นสิ่งเก่าเราสลัดทิ้งให้หมดครับ เราจะเดินหน้าไปด้วยการสร้างอนาคตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับนี่ด้านหน้าของเหรียญอีกครั้งหนึ่งชัดๆ เห็นพระบารมีนะครับ อย่างชัดเจน พอพลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับ เป็นพระอุโบสถหินอ่อนแห่งเดียวในประเทศไทย วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดประจำรัชกาลที่ 5 ครับ เข้มขลังด้วยพระบารมีของในหลวงสองพระองค์ และความศักดิ์สิทธิ์ของวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ